ปลากับน้ำก็ในหลายวัฒนธรรมเชื่อว่าเป็นความลื่นไหล เป็นความอุดมสมบูรณ์ เป็นความดีงาม <laughs> นะคะ ก็ในหลายวัฒนธรรมก็ตรงกันนี่พอนุชจะเข้านอนเนี่ยนุชก็นึกถึงเรื่องเนี้ย นึกนึกไว้นึกไปนึกมาวนไปวนมาแล้วก็มีความสุขแล้วก็หลับไปค่ะ ถึงเวลาทานอาหารเช้าก็มีเพื่อนญาติธรรมด้วยกันเนี่ยค่ะนำขนมปลามงคลมาให้ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆปลาคราฟแล้วก็แล้วก็วนเนี่ยว่ายวน มีลักษณะคล้าย สัญลักษณ์หยินหยาง เหมือนกับที่ ได้ชมคลิปวิดีโอก่อนนอนเลยนะคะนะคะ วันนี้เอาสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ดีใจมีความสุขมากด้วยนะ พอก่อนนอนเนี่ยเราทำใจสบายๆว่างๆนึกถึงสิ่งที่สิ่งที่เราปรารถนาง่ายๆ ลองนึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราชอบเนี่ยหาอะไรที่ทำให้ใจเราสบายๆก่อนหลับนอนนะคะ แล้วลองลองดูนะแล้วทักมาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ จะกล้ากินขนมปลาไหมเอ่ย